เลี่ยนเลี่ยนไปหาเลี่ยนไปหานั่นน่ะเขา
กำลัง กำลังถ่ายวิดีโออยู่ได้
เขา เขาจะเว้า
ครับเวลานี้กำลังขึ้นเขาปักครับผม โอ
เขาเห็นบ่มืด้บัดเนี่ยเนาะ
เห็นเห็นเห็น มองบริเวณข้างทางครับผม
ไป
กำลัง ขี่รถกลับบ้านครับผมกลับนครพนม เขาที่ สูงอยู่ครับแถวนี้
ไปใส่มาใส่รายงานให้เขาเบิ่งนี่มันโอ้ย
รายงานรายงานทุกระยะเนาะ อ่าเปิดเปิดไฟสูงไว้เปิดเปิดไฟสูงไว้เออเชี่ย
ค่อยนี่บ่ ค่อย ค่อยจะบ่ค่อยลงก็คือเดี๋ยวค่อยขี้คร้านลง
อ่ามันอาชีพไปอาชีพมันเนาะหมอนี่เนาะ ผู้ผู้หนึ่งทำอาชีพ YouTube นักร้องเขาจะไปเฮ็ดนากับเจ้าสัตว์บอก อาชีพไปอาชีพมันเนาะเนี่ยอ้าว โอเค อ่าอย่างน้อย มันได้จากสองนาทีกันไม่เห็นเนาะ ไอ้คลิปสั้นหลายหมู่หายว่าโอ้ยเหม็นมันได้แล้วสัน เหม็นมันได้แล้วหนีแล้วว่าสัน ว้าย เอาจากห้านาที เจ็ดนาทีในแม่เขาว่านะ เปิดทิ้งไว้กับพอได้เบิ่งกัน มารถตู้แล้วครับผม เนี่ยมันก็ชัดแบบนี้เหรอเพื่อน ชัดได้ฮะ ชัดเจ๋วเล่นปะ
เฮ้ยเบิ่งเบิ่งกล้องของค่อยตัวนั้นนี่
เอออันนั้นก็กล้องหน้ารถเนาะอันนี้ก็กล้องอันนี้ก็ กล้องของมันไฟแวววาวพูด เดี๋ยวกล้องหน้ารถอ่ะมันโบแวววาวแบบไหน โอ้เปลี่ยนสีเลย โอเค ไปสองนาทีพอ ขอบคุณครับ